ถ้าพยนเล่ลาวในฮะดีษลาวพี่น้อง ถ้ามีมาก ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวเกี่ยวกับผู้ที่ขาดทุนเนี่ย เนาะยกตัวอย่างสักหะดีษพี่น้องเนาะ อ่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกล่าวแก่พวกเรา ถึงคุณลักษณะผู้ที่ขาดทุนนี่ใครบ้าง กอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีบอกว่าอัวลุมายุฮาซาบูบิฮิ อัลอับดุยอมัลกิยามะห์ ท่านนบีว่าแท้จริงแล้วสิ่งแรกที่บ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาจะถูกสอบสวนอยู่ฮาซาบูเนี่ย ยอมัลกิยามะห์ในวันกิยามะห์ พี่น้องลงท้ายในใจเล่อะไรที่ทวนจะสอบสอบสวนสิ่งแรก นะ สิ่งแรกที่ท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์จะสอบสวนกับพวกเรามินจุมลาติอามาลิฮิมิลอามาลิฮิจากอามาลันของเราที่เราทำอยู่ทุกวันนี้พี่น้อง สิ่งแรกนบีว่าที่ถูกสอบสวนโซลาตูฮู คือละหมาด เนี่ยพี่น้องจะสังเกตได้ว่าไม่รู้กี่สิบตัวครูเลยพี่น้องกี่สิบต่อได้แล้วชั้นฟังฟังเรียนเรียนมานี่โนคนเล่งกันถึงเรื่องละหมาดตั้งพี่อ่า อีพี่น้องว่ามันอยากเอาผือที่โนละหมาดนี่ซะมันง่ายๆดอกน้อยเขายกมือเราก็ยกอ่า ก็ก้มลงเราก็ก้มเลยฮะแต่เดี๋ยวก็เขาอัตตาฮิยาเราก็ว่ากันอีซะนั้นมันไม่อยากโน แต่จริงๆพี่น้องครับ ถ้าเราไม่ได้ศึกษาเจาะลึกเข้าไปนี่ มันง่ายเลย นะทำตามที่ก็ทำนั่นเนาะ แต่ถ้าพอเราได้เรียนเราได้ศึกษาได้เจาะลึกเข้าไปพี่น้อง มันขยากเอาพอสมควรนั่นแหละ แต่ไม่ถึงขั้นกับว่าเกินจากความสามารถของเรา นะ เรื่องการละหมาดพี่น้องครับถูกสอบสวนเป็นอามัลลันชินเรก เรื่องซะกาตเรื่องถือบวชเรื่องทำวากับโทกไม้ทำซอดกอโทกไม้เรื่องอ่านกุรอานเรื่องทำความดีไอ้นูลังลังพี่พี่น้องเอาเมใหญ่มันก่อน อิบาดัตลักใหญ่มันก่อนก็คือซอลาตุฮูก็คือการละหมาดของเรานบีว่าฟาอิงซอลูฮัต ถ้าละหมาดของเรานี้พี่น้องนะบาเฮถ้าละหมาดของเราดี คำว่าดีตรงนี้นี่พันพือลาวพี่น้อง ละหมาดของเราดีก็คือละหมาดของเราถูกต้องตามชารัต ตามรุงกุล เงื่อนไขต่างๆเกี่ยวกับการละหมาด เห็นเหมือนตักเบรตุนอิหรอมปะเนี่ยแหละมีเงื่อนไขอะไรบ้าง สุญูดนะมีเงื่อนไขอะไรบ้างหารองก็มีเงื่อนไขเท่าใด ฟาติฮะมีเงื่อนไขอะไรเท่าใดไม่ฟามว่าถูกต้องตามชารัต ของรุงกุลนั้นๆครบถ้วนสมบูรณ์ เช่นตอนสุญูดนี่ผมยกตัวอย่างประจำพี่น้อง ถ้าพอตอนสุญูดนี่พี่น้องสิ่งที่วาญิบเราจะต้องกดเนี่ยจะต้องตึกแก้เนี่ยจะต้อง กดลงนิดนึงนี่ก็คือศีรษะของเราอ่าเนี่ย แต่ถ้าทำศีรษะพอเช็ดเช็ดนะพอเช็ดเช็ดพื้นพนันนั้นใช้ไม่ได้พี่น้อง อ่า เดี๋ยวพี่น้องว่าอีนะคมนัดนัดแรงมันเสียรูปทรงผ้าคลุมหัวเสียละนำเสียรูปทรงบันเสียแล้วเสียรูปพวกอาตบูชาเราวินบันแล้วพี่น้องปิดหน้าผากเรียดเป๊ก ถึงอีคมกันนัดนัดแต่เดี๋ยวอีบันมันเสียทรงเสียแล้วอ่า ถ้าพี่น้องผู้หญิงก็เอ๊ะผ้าคลุมมันหยับเสียแล้วรีดมันเลี่ยมจุบแล้ว เนี่ย เพราะฉะนั้นวาญิบหน้าผากพี่น้องนะเป็นชารัตเงื่อนไขว่าจะต้องกด นิดนึงพอประมาณ ผู้ชายเรานี้แน่นอนพี่น้องถ้าเราสุญูดโดยที่ว่า ให้ให้ให้ทองของเรากับนาคานี่ให้เยก สุนัตให้เยกก็คือจวงลงไปข้างหน้าให้ยาวๆสักนิดอ่ะก็ไปจวงก็ไปยาวๆปั๊บแน่นอนหน้าผากต้องกดทับแน่พอน้ำหนักมันจะไปทิ้งลงที่หน้าผาก อ่า มันจะได้ไปโดยปริยาย มากพี่น้องนะมาก เอาผมยกยอดว่าชารัตรุงกุลของการละหมาดนั้นพี่น้องครบถ้วนแล้ว แต่ก่อนที่ยกยอดนี่ฝากข้อคิดกับพี่น้องว่า ต้องเท่าความลบไปว่าอาบน้ำละหมาดนูลาวล่ะพี่น้องก่อนที่จีละหมาดนี่เนาะ เอออาบน้ำละหมาดที่คนลาวเลยว่ามันใช้ได้แล้วไหม อ่าเราล้างตัวแล้วไหมใบหน้าอ่า รุงกุลอาบน้ำละหมาดเท่าใดทุกตรงแล้วไหม อ่าพออาบน้ำละหมาดทุกแล้วพี่น้องที่รักกับอาบน้ำยกฮะดัส นะจูนุมจานาบาฮิดนิฟาสวีลาดะของเรานั้น ทุกตรงแล้วไหม เอาโทกตองหมดเลยพี่น้องโยนโยนลบไปลาวะเลวล่างขี้ซี่เหี่ยวนั่นโทกเหลวไม้อ่าเนี่ยมันโยงขันเม็ดพี่น้องเนาะมันก็เรื่นรายเหมือนกันเลยเนาะพอยิงเรือมันยิงรายแต่คนเก๋หานั่นเลยอืม เล่ปันนี่คารบสวยเอ๊ะมายังว่ายี่ชาดงามเหรียมฮะ เล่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 ภายนอกนั้นพี่น้องเนาะน่ะเล่รูปทรงเลวทารองโกสู้หยุดอีงามเหรียม พอเข้าไปเรือก็จริงๆพี่น้องหาทำตาเสียถาดิ หาเรือโดนนี่หาโดนโนผูกอ่าบกำมาโดนโนหาโดนนั่นพัง เพราะฉะนั้นวันนี้เรายังมีโอกาสที่จะ ปรับปรุงโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง ในในคาเรือเลยพี่น้องนะเรือรถทางเพงอะไรเอาเริ่มสะทาดกับพอล้างขี้ซี่เหี่ยวเลวน้ำที่เอามาล้างขี้ซี่เหี่ยวพี่น้องกับเป็นน้ำมุตตลักไม้น้ำมุตตะโลไม้น้ำที่ถูกต้องตามหลักการศาสนาไม้ อ่า แล้วกับพอเรือเลยพี่น้องว่าไปก็เป็นยานที่นั่น เนาะในในเราที่ซ้อมเลยเลยพี่น้องนะอย่าซ้อมไม่บอกเคได้สักโลเลยก็เครื่องตายเสียแล้วเลยเนาะยกเครื่องเลยก็ต้องยกไม่ให้หมดพี่น้อง เรือให้หมดตั้งแต่ต้น เนี่ย พอเรือมาเม็ดเลยพี่น้องซ้อมแต่ละจุดละจุดละจุดเสร็จไปจนขาทางการละหมาดของเรานั้นซอทุกตองเรียบร้อย อีกประการหนึ่งเลยต้องมาคำหนึ่งว่าละหมาดของเรานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับหรือไม่ อ่าลาวพี่น้องนี่ด่านหนึ่งลาว ละหมาดซอกับละหมาดถูกตอบรับเนี่ย มันต่าง คำว่าละหมาดของเราซอพี่น้องที่รักครับไม่ฟามว่าไปวันอาคิเราะห์เราไม่ถูกอาซับไม่ถูกลงโทษแล้วเพราะเราทำละหมาดแล้ว แต่คำว่าละหมาดถูกตอบรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับนี่พี่น้องก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผลบุญตอบแทน อ่าเนาะเพราะฉะนั้นบางครั้งละหมาดของเราซอก็จริงพี่น้อง แต่ผลบุญที่ได้จากการละหมาดไม่ว่าจะเป็นผลบุญพื้นฐานของการละหมาดหรือผลบุญยามาอะห์ก็ตามแต่ ยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดเท่าเนี่ย เงื่อนไขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับการละหมาดของเราเนี่ย อีกเงื่อนไขหนึ่งลาวมากมายลาวอาทิเช่น ละหมาดเราโคโชตะวาโดอ่า ใจเราไม่ไปไหน อยู่กับละหมาดอ่านี่ทำยากเนาะอ่าทำยากว่าเยอะนะผมเองก็ นะก็ฝึกเหมือนพี่น้องกันแหละ กะว่าสักเดียวพอได้สักรอกก็อ่านพี่น้องนะอ่าเลือดที่เคยเทือนลาพี่น้อง หลุดพ้นไปซะแล้วแล้ว อ่าพอหลุดพ้นหาต้องดึงลบ หาหลุดพ้นต้องดึงลบจับกันอยู่ปันนี้พี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องไม่ดึงลบนั่นนะคอยไปดึงลบหมดทีเดียวตัวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตัวมาหมายสลามตกใจบางวัน ยิงเวลาละหมาดตะเราะเวห์พี่น้องลุดเรื่อยนะ กองเบื่อเหนื่อยมาจากการเหนื่อยมาจากงานนะเพราะว่าตักเบกใจไปแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นอีกประการหนึ่งเลยพี่น้องครับก็คือคำหนึ่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงรับหรือไม่ อ่าเนี่ย เมื่อได้เงื่อนไขดังกล่าวที่กล่าวมานั่นแหละตรงที่นบีว่าฟาอิงซอลูฮัต ถ้าละหมาดนี้ดีพี่น้องฟะกอดอัฟลาฮาวะอันจาฮานบีว่าแท้จริงแล้วคนนี้เป็นผู้ ปัตวะเป็นผู้โชคดีเป็นผู้ประสบความสำเร็จได้รับส่วนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ เอ๊ะสวรรค์ไม่เหมือนโรงแรมรีสอร์ทเลยเป็นอย่างยังเบียร์คืนห้าพันก็เรานอนได้เนาะ เอ๊ะก็ว่าดูโรงแรมโนไม่รู้กี่สิบดาวไปน้องคืนละสองเบิร์นง่ายพี่น้องห้าเบียร์มาสองเบิร์นได้ข้าว แต่จันนะสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ โกรงแล้วโกรงเล่า เนี่ยกว่าที่จะได้ข้าว ไอ้นี่ไม่คิดกับคนพิเศษที่อัลลอฮฺเมตตานะ นี่เลี้ยงไปตามเงื่อนไขกติกานั่นพี่น้อง แต่ถ้าคนพิเศษที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักทรงโปรดปรานนี่ไม่ต้องเอาตามกติกาก็ได้ด้วยอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไหนล่ะเช่น ซอบัตคนหนึ่งตักน้ำให้มากินพี่น้องอันแห่งชื่อตาลิมกันยังมาเยอะอืม เลยตา อัลลอฮ์ที่เมตตาให้ข้าวสวรรค์ไม่ใช่เลยนี่ร้อนร้อนพันนี่มานอนเล็บลิ้นยากน้ำพี่น้องตักน้ำให้มากินก็เป็นสบับให้ข้าวสวรรค์ก็ได้ นะ แต่พี่น้องอย่าลงประเด็นนั่นเดี๋ยวเดินตักน้ำให้มากินมายังไม่ไม่ทำลาพี่น้องนะ <laughs> เออละหมาดก็ทำไปเลยนะบวชก็ทำไปซะกัตกระจายไปอืม ไอ้นั่นเขาเรียกว่า สิทธิพิเศษที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเมตตาใครก็วัลลอฮุอาลัม นะนั่นคือสุดแล้วแต่พระองค์ อ่าที่เราก็ต้อง พยายามปฏิบัตินะไปตามกฎกติกาที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้ให้ และนบีบอกต่อไปพี่น้องว่าอิงฟาซาดัต ถ้าละหมาดนี่มันหนาว มันเสียพี่น้อง อ่าละหมาดมันโมฆะละหมาดมันใช้ไม่ได้ หรือละหมาดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับนี้ นะคนคนนั้นนบีบอกว่าฟะกอดคอบะวะคอซีรอคนนั้นเป็นผู้ที่ขาดทุนข้อซีรอกุสรอนนั่นแหละพี่น้องเป็นผู้ที่ขาดทุน อ่านี่ อันนี้ขนาดเรื่องละหมาดพี่น้องเพราะฉะนั้นอามัลลันอื่นๆก็เช่นเดียวกัน นะแต่ที่นบีได้เน้นย้ำในเรื่องละหมาดนี้ โนกาเพราะว่า ในบางริวายัตพี่น้องครับ ของหะดีษเนี่ย บอกว่า เรื่องละหมาดนี้ถ้าหากละหมาดของเราดีละหมาดของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับ แน่นอนอามานเอื่นๆซาอิรูอามาลีฮีเนี่ยการถือบวชการจ่ายซะกาตการอ่านกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาก็รับด้วย ละหมาดเป็นตัวดึง เนี่ย ละหมาดเป็นตัวดึงพี่น้องถ้าละหมาดครบสมบูรณ์ถ้าเดียวไม่ฟังว่าเรื่องบวช เรื่องซะกาต เรื่องทำความดีอื่นๆทางไล่เลเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากะทรงรับด้วยด้วยสาเหตุที่ละหมาดของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับ อ่าเนี่ย นั่นแหละเฮ้อพี่น้องว่าเนาะเสยคนเทเรกมันเล่งกันถึงเรื่องละหมาดเนาะเล่งกันถึงเรื่องสมัยังรุงกุนเกาหลีเฟียหลีก้อนบี้มันนำกันไม่ความว่าโอ้ย เขาให้ความสำคัญพี่น้องถึงขนาด เนี่ยแต่แต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้โบลูกหลานเรารุ่นหลังๆนับครบกันเลยมาให้พี่น้องรุงกุนเกาหลีเฟียหลีไม่ความว่าเออก้อนบี้เนาะก้นเทเรกก็ทองกันดังเปล่าพี่น้องก็ฉับ เนี่ยพระนอยากจะฝากเป็น ข้อคิดกับพี่น้องตรงนี้ว่า อ่า เราอย่าให้เป็นผู้ที่ขาดทุน และหะดีษที่สองพี่น้องอีกบทหนึ่งเลย ฝากเป็นข้อคิดกับพี่น้องว่า บุคคลที่ขาดทุนซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ในหะดีษ ที่ยืดยาว แต่ว่ามะนาฮูมะโนของหะดีษนั้นพี่น้องที่นบีบอกก็คือข้อบาวะข้อซีรอ บุคคลที่ขาดทุนมีอยู่สามกลุ่มในหะดีษนี้ที่บอก กลุ่มที่หนึ่งพี่น้องมันอัดรการอมฎอนวะลัมยุกฟัรละฮูกลุ่มที่หนึ่งพี่น้องบุคคลที่ใช้ชีวิตท่านในเดือนรอมฎอน ที่ผ่านมานี่พี่น้องนะสดสดร้อนร้อน รอมฎอนผ่านพ้นไปแต่คนนั้นวะลัมยุฟัรละหูเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่โปรดบาปให้เลย ไอ้นี่แหละขาดทุน นะพอโอกาสรอมฎอนพี่น้องนะหมดแล้วนัวปีหน้าโน่นแล้วลาว นะแล้วถึงเรามีชีวิตถึงไม้พี่น้องวัลลออาลัมไม่รู้เลยทวนให้ถึงไม่ถึงเนาะแต่ตอนนี้เศร้าอาลามัดมาจานดิพี่น้องไขมันก็เพิ่มมาลาพี่น้องว่า อ่าความดันเบาหวานยังอยู่แล้วบ่ตัวก็เดือนไหมอ่าไขมันมาลาวเลย อ่าไขมันเลยถึงกระเพาะลาวเลยอ่ากระเพาะอะไรก็กดไหลย้อนอ่าลำไส้มันตันโอ้มันไล่เรื่อง ไม่รู้จะถึงไหมรอมฎอนปีหน้าพี่น้อง เตนาบีว่าเดือนรอมฎอนพ้นไป ขณะเดียวกันเขาไม่ได้รับการอภัยโทษโปรดบาปจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนี่ เป็นผู้ที่ขาดทุน เชื่อแน่พี่น้องที่นี่นี่ ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์นั่นแหละ ตะเราะเวห์เราก็ไปอ่าช่วยเหลือทำบุญ อ่าละสิ้นอดเราก็ทำเนาะมากมายชีวิตที่เราทำข้อนี้น่าพี่น้องสอบผ่านอ่าแต่สอบผ่านอัลฮัมดุลิลละห์ไม่ขาดทุน แต่กลุ่มที่สองพี่น้องครับนะมันอัดรกาวาลิดัยฮิ มันอัดรกาวาลิดัยฮิอินดัลกิบาร บุคคลที่ได้รับ บุคคลที่มีพ่อแม่ทั้งสอง นะหรือมีคนหนึ่งคนใดพี่น้อง ขณะที่อินดันกิบารในขณะที่พ่อหรือแม่ปะหรือมาอยู่ในวัยชรา นะ คนที่มีพ่อแม่วัยชราที่เราต้องดูแลนั้นพี่น้องนบีว่าขาดทุนนี่คนเช่นไรพี่น้องก็คือเมื่อมีพ่อแม่อยู่ในวัยชราวัยแก่วาลัมยัดดะคุลบิฮิมาอันญันนะ แต่เขาคนนั้นไม่ได้เข้าสวรรค์ ด้วยสาเหตุพ่อแม่ที่แก่ชราที่เราดูแลอยู่นี้ เราไม่ได้เข้าสวรรค์ด้วยสาเหตุเขา ฟังยากไหมพี่น้องพันพื้นลาวพี่น้องว่า ท่านนบีต้องการที่จะบอกว่าการที่จะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัตรพิเศษบัตรนี้ที่จะได้ถือได้เข้าสวรรค์ง่ายได้พี่น้องก็คือ มีปะมีมาที่แก่ชราที่เราดูแล พี่น้องว่าโอ้ยฉันฉันโนไม่ได้ไปทำบุญมัสยิดนู่นแหละคนโนบริจาคหนึ่งแสนคนนี้บริจาคหนึ่งเบิ้ลคนนั้นก็ไปอุมเราะห์สิบหนคนนี้ไปฮัจญ์แล้วลาวสามหนโอ้ยก็ทำความดีกัน เราไปเล่ที่ไกลพี่น้อง ไปเล่ที่ไกล แต่หนทางเข้าสวรรค์ง่ายๆนี่พ่อแม่เราที่แก่จาราเราดูแลอยู่นี่ การดูแลพ่อแม่ในวัยชราดูแลฐานนี่พี่น้องครับนี่แหละหนทางได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้เองนบีว่าไม่ได้เข้าสวรรค์ที่เลยด้วยกับพ่อแม่ยังอยู่แล้วเป็นต้นทุนอยู่แล้วนี่พี่น้อง เป็นโอกาสทองอยู่แล้วนี่ คนนี้เป็นผู้เท ก็ดะคอซีรอวะข้อบาเป็นผู้ที่ขาดทุนอย่างมหันต์ เพราะฉะนั้นได้เนี่ยมัดปะมะติเกมาเป็นเราดูแลนี่อุ้ยเนี่ยมัดใหญ่ แต่ไม่รู้บางคนพี่น้องว่าเออไม่รู้ตัวใดทวนยอลบ <laughs> เออมันเล่งรุงเล่งคำกินแล้วเขาว่าไม่กินที่เออ เราไปไหนก็ไม่ได้พี่น้องว่าออกไปนอกบ้านนี่ไปลาดสักเดียวก็ไม่ผักไปไหนอืม นี่งานการกุศลพันนี่พี่นะผมเชื่อเนออกจากบ้านมาเสื้อผ้าสักตัวนี่ช่วยช่วยนี่มาไม่ได้เลยดูคนแก่มันเรียกอยู่อ่ะ ไม่รู้เราอีกเข้านรกว่าเข้าสวรรค์พี่น้อง แต่ท่านนบีบอกว่าถ้าไม่ได้เข้าสวรรค์กับสาเหตุพ่อแม่ยังเราดูแลนี่อะโดยคนนี้ขาดทุนอย่างมหันต์นบีว่า โอกาสทองยังอยู่แล้ว อ่าเพราะนั้น พี่น้องผู้ใดก็ตามเนาะที่อยู่ในโอกาสทองตรงนี้ จงภูมิใจเถิด บางคนอัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้โอกาสทองนี้นะพี่น้องพ่อแม่ไม่ท่านเกจาราตวนเอาลบเสียก่อนอ่า เห็นไหม เอาลบเสียก่อน โอกาสทองไม่มี อ่า บางคนไม่ฟังว่าเพิ่งได้เริ่มสถานดูแลไม่ท่านได้นั่นหาทวนเอาลบเสีย แต่บางคนจะโนนโนนไม่ฟังเป็นปีแล้วหลังที่ซี่เหี่ยวที่ลากอยู่พี่น้องอันฮัมดุลิลลาห์นั่นแหละโอกาสทอง ที่เราจะใช้เพื่อเป็นบันไดไปสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่อยู่ในภาวะเหตุการณ์ดังกล่าวคิดไหมพี่น้องเปลี่ยนไหม อ่านะอย่าถือว่าเอ๊ะนะมันเป็นภาระเอ๊ะถือว่ามันลำบากเนาะไปได้ไม่ได้ไปการไปงานกับเพื่อนก็ไม่ได้เนาะหมายังที่บ้านป้าแกอยู่ที่บ้านนอนติดเตียงไม่รอด พี่น้องเปลี่ยนเหมือนที่ท่านนบีบอก แล้วพี่น้องรู้สึกภูมิใจอันฮัมดุลิลลาห์ชานไปสวรรค์กับทางอื่นนะว่าอยากเนาะ อีทำบุญว่ากับเป็นเบิ้นเป็นเส้นกับไม้เบียร์ไม้ตังเหมือนกับเพื่อน นะแต่ถ้าดูแลพ่อแม่ชานทำได้ เพราะฉะนั้นโอกาสทองตรงนี้พี่น้องครับ อย่าปล่อยให้หลุด ถ้าปล่อยให้หลุดท่านนบีบอกว่า ข้อบาวะกอซีโรน่าเป็นผู้ที่ ขาดทุน สามคนที่สามมังซูกิรอสมุซัยยิดีนารอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บุคคลที่ เขาได้ยินเพื่อนกล่าวเอ่ยชื่อท่านนบีมุฮัมมัด เนาะแต่ ฟะลัมยุศ็อลลีอะลัยฮิเราผู้ได้ยินไม่กล่าวศอลาวัตให้ อ่าขาดทุนนบีว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักครับวาญิบ เนาะวาญิบจำเป็นเมื่อเราได้ยินเขากล่าวน้ำชื่อนบีมุฮัมมัด วาญิบบนเราจะต้องกล่าวศอลาวัตให้แก่ท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่านะ อ่ะพี่น้องว่าฉันหนังนาวีที่บอกมันเล่งไล่วนเลยกล่าวกันเหนื่อยเลยอ่าถ้าในมัจญะเลก็สักที่หนึ่งครับลอยพี่น้องอ่ะคอยลุกขึ้นกันนะ แต่ถ้าหากว่าอื่นจากมัจญะเลก็ไม่ความว่า เนี่ยเราขับรถฮะได้ยินเขากล่าวชื่อนบีเราก็ต้องศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะศอลาวัตให้แก่ท่าน